ทั้งห้างไรเมกาบางนาอีเกียนะคะไทยวัสดุเทสโก้โลตัสนะคะแล้วถ้าจะอยากนะคะไปที่สวนสาธารณะขนาดใหญ่ก็สวนหลวงรเก้าเลยค่ะก็ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะวิ่งไปก็ได้หรือว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถไปก็ได้นะคะใกล้ๆนิดเดียวเองนะคะแล้วห้องนะคะไม่ได้ขายเป็นหลายล้านนะคะหลักแสนก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของห้องได้กู้ธนาคารผ่อนกับเจ้าของหรือว่าซื้อเป็นเงินสดก็ง่ายสบายๆเลยค่ะโทรเข้ามาเบอร์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์จำนวนจำกัดค่ะเดี๋ยวมาเริ่มจากข้างหน้าห้องกันนะคะหน้าห้องของเราค่ะก็จะเป็นนะคะ มีมุ้งลวดแบบนี้นะคะเป็นชั้นสองห้องมุมนะคะมีมุ้งลวดแบบนี้นะคะแล้วก็มีประตูนะคะเข้ามาค่ะเลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวาค่ะก็จะเป็นนะคะห้องน้ำค่ะห้องน้ำของเราก็ข้างล่างก็จะเป็นหินอ่อนหมดเลยนะคะหินอ่อนเหมือนหินอ่อนทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระจกค่ะกระจกเราให้ทั้งผืนแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหินอ่อนนะคะก็เป็นสุขภัณฑ์ล้างหน้านะคะนี่ค่ะแล้วก็จะเป็นชักโครกนะคะห้องนี้มันดีอย่างหนึ่งคือเป็นชั้นสองห้องมุมแล้วก็ใครที่ชอบนะคะใช้อ่างอาบน้ำนะคะนี่ก็จะมีอ่างให้ด้วยนะคะมีทั้งอ่างนะคะแล้วก็มีฝักบัวนะคะมีสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยนะคะอยู่สมมติว่าเราจะใช้อ่างก็น่าจะคนสองคนได้อยู่นะคะก็ไม่อึดอัดนะคะเพราะว่ามีพื้นที่ตรงนี้นะคะสามารถนะคะล้างหน้าหรือว่าแปรงฟันอะไรก็ได้ค่ะก็จะมีพื้นที่อยู่ค่อนข้างไม่อึดอัดนะคะส่วนเข้ามาด้านในค่ะเข้ามาด้านในก็จะเป็นนะคะตู้เสื้อผ้าตู้เครื่องแป้งค่ะที่นอนเตียงนอนแบบนี้นะคะที่นอนเตียงนอนนี้ก็หกฟุตนะคะก็สามารถอยู่ได้ประมาณสองสามคนได้เลยสบายๆขนาดห้องให้ถึงยี่สิบห้าตารางเมตรค่ะมีแอร์ให้นะคะมีเฟอร์นิเจอร์ให้แบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะพื้นค่ะพื้นของเราก็จะเป็นปูกระเบื้องเป็นลายหินอ่อนแบบนี้นะคะสวยงามเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะสีที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นสีสีครีมเลมอนแบบนี้นะคะฝ้าเพดานก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะก็จากฝ้าจากพื้นถึงฝ้านี่ก็จะค่อนข้างสูงนะคะน่าจะประมาณสามเมตรได้นะคะนี่ค่ะก็จะเห็นว่านะคะนี่ก็จะเป็นประตูขึ้นไปนี่น่าจะสองเมตรนะถ้าเรานับจากสองเมตรขึ้นไปน่าจะสามเมตรนะคะก็สูงโปร่งมันก็จะโปร่งนะคะแล้วก็นะคะห้องก็จะไม่ร้อนด้วยนะคะอีกอย่างนึงเป็นห้องมุมด้วยนะคะก็หน้าต่างก็จะอยู่ด้านซ้ายด้วยนะคะด้านซ้ายเสร็จปุ๊บแล้วก็นี่ก็จะเป็นประตูทั้งผืนเลยนะคะก็มีพื้นที่ระเบียงนะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นช่องระเบียงนะคะแล้วก็จะเป็นข้างล่างก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะคะร้านค้าก็จะมีเพื่อนบ้านเห็นนิดหน่อยนะเพราะว่าของเราก็จะอยู่ห้องมุมนะคะห้องมุมแบบนี้ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะแล้วข้างล่างก็จะมีร้านค้าอาหารต่างๆนะคะมีร้านนวดร้านทำผมร้านอะไรพวกนี้ค่ะเยอะเหมือนกันนะคะก็ถ้าใครอยู่ทำเลนี้เป็นทำเลทองแล้วก็ดีสุดเลยนะคะสามารถนะคะกู้ไม่ผ่านก็สามารถผ่อนกับเจ้าของได้จำนวนจำกัดมีที่นี่ที่เดียวห้อง renovate และเรียบร้อยนะคะที่ประกอบให้ไปเลยมีแอร์มีเฟอร์นะคะไม่ต้องไปผ่อนแอร์แล้วเพราะว่าเราใส่แอร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะฟรีแอร์ฟรีเฟอร์ฟรีอะไรอีกฟรีดาวน์อย่าลืมมีฟรีดาวน์